ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง ThunderStepX นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผล KITSUNE นะครับ มาดูที่สกิล Z ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการปล่อยไฟใส่ศัตรูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าล็อกเป้าหรือเปล่าครับ ชึบล็อกนะครับผม มาดูสกิลถัดไปกันเลยนะครับ สกิล X นะครับ จะเป็นการปล่อยกงจักรออกไปนะครับผม อันนี้น่าจะต้องเล็งเองมั้งครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ผมมาวางไว้นี้ชึบโอเคครับ ดูดครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็น มันจะเป็นการดีดศัตรูออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดีดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> มาดูต่อกันที่สกิล C นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยระเบิดออกไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ครับผม มาดูที่ร่าง Transform กันเลยนะครับ ตอนแปลงร่างจะมี damage ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยืนในวงนะครับ สกิล Z นะครับ เป็นการพุ่งผลักแล้วก็ระเบิดนะครับผม มาต่อกันที่สกิล X เลยนะครับ สกิล X จะพากระโดดแล้วก็ทุ่มนะครับผม ก็แรงนะครับ <coughs> อืมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนสกิล C เป็นการปล่อยระเบิดเหมือนร่างแรกนะครับผม โอเคนะครับ แล้วส่วนสกิล F นะครับ เป็นการพุ่งไปขวนนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแปลงร่างนะครับ วิธีเอาหางนะครับผม ก็ต้องไปตีนะครับผม ให้หลอดตรงนี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีหนึ่งหางนะครับผม ถ้าเราตีไอ้นี่หลอดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า ก็จะได้มาสองหางแล้วนะครับ ถ้าเราตีไปเรื่อยๆก็จะได้เป็นสามหางนะครับ ก็จะเต็มอยู่ที่สามหางนะครับ อ่า แต่เรายังแปลงร่างไม่ได้นะครับผม ต้องรออีกหลอดหนึ่งนะครับ สามหางแล้วต้องรออีกหลอดหนึ่งเพื่อจะแปลงร่างนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดหลอดเต็มแล้วนะครับ ถ้ามันจะแปลงร่างได้หลอดจะกระพริบแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผม แล้วอีกอย่างที่ผลนี้ทำได้นะครับ คือให้เพื่อนสามารถขี่แล้วได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บสแตทแป๊บนึง คือถ้าเราตีครับ มันดูดด้วยนะครับผม เนี่ยดูดศัตรูเราตีก็ดูดนะครับ ดูดไปเรื่อยๆครับ ล็อกเลยครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ ขึ้นได้ไหมโอเค ก็ขึ้น ก็ขึ้นสามารถขี่หลังได้แบบนี้เลยนะครับผม สามารถกระโดดได้ด้วยนะครับ แดชก็ได้นะครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งความสามารถมันคือการเดินบนน้ำนะครับผม นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับผม ถ้า ถ้าเราอยู่ในร่าง transform แล้วเราไม่ใช้ skill หรือเราไม่ตีนะครับ หลอดตรงนี้ก็จะไม่หมดนะครับผม อ่า ถ้าเราใช้ ถ้าเราตีหรือว่าเราใช้ skill หลอดก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ